สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมันวันนี้ใจจะทำแกงไก่สไตล์อินเดียนะแต่ขอบอกไว้ก่อนว่าเป็นสูตรของใจเนาะไม่ได้เป็นของคนอินเดียโดยตรง เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันเลยว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างเนาะที่เราต้องใช้ เรามาดูส่วนผสมที่เราต้องใช้ในแกงไก่แบบสไตล์อินเดียนะใจก็มีน่องไก่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณนี้นะ ก็600 กรัม ขิงบด กระเทียมบด เกลือป่น ส่วนตัวนี้ก็จะมี4อย่างเนาะ มีอบเชย มีโป้ยกั๊ก แล้วก็ยี่หร่า แล้วก็ ลูกจันเทศ ใจก็บดรวมกันเนาะ แล้วก็นี่ผงเคอรี่ อันนี้เป็นเม็ดอัลมอนด์ใจบดละเอียดนะ ส่วนนี้หอมแดงสับเป็นลูกเต๋า หอมแดงแขกนะ แล้วก็มะเขือเทศ นี่ผงปาปริก้าแบบเผ็ด โยเกิร์ต พริกไทย เดี๋ยวเรามาลงมือทำกัน เราจะหมักไก่ก่อนเนาะ อันดับแรก ใจก็จะใส่ ขิงบดลงไปนะ 1ช้อนโต๊ะ แล้วก็กระเทียมบด 1ช้อนโต๊ะ เกลือป่น 1ช้อนชา พริกไทย จะใส่พริกไทยลงไปเล็กน้อยนะ จากนั้นก็ตามไปด้วย ผงปาปริก้าแบบเผ็ดเราประมาณ 1ช้อน โต๊ะนะ เดี๋ยวจะใส่อีกหน่อย แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เราก็จะหมักไว้อย่างนี้ประมาณสัก20นาทีแล้วเรามาค่อยมาคั่ว หลังจากที่เราหมักไก่ไว้ได้20นาทีแล้วเนาะ ใจก็จะคั่วเนื้อไก่เรา ใจก็จะใช้เนยเนาะ หรือว่าเพื่อนๆใช้น้ำมันพืชธรรมดาก็ได้นะ ใจก็ตั้งกระทะ ไปแล้วร้อนแล้ว ใจก็จะใส่เนื้อไก่ลงไปคั่วให้หอม ให้เนื้อไก่สุกประมาณ 70-80% เนาะ แล้วเราก็ตักออก หลังจากที่เรา ตักไก่ออกแล้วนะ ใจก็จะใส่กระเทียมลงไป กระเทียมบด แล้วขิงบดเราเอาไปผัด ให้หอมก่อนนะ หอมแขกนะ เมื่อเราผัด หอม ใหญ่กับกระเทียมสุกแล้วนะ เราก็มาใส่เครื่องเทศกัน จะใส่ผงกะหรี่1ช้อนโต๊ะนะ ผงปาปริก้าเผ็ดแบบเผ็ดอีก1ช้อนโต๊ะนะ แล้วก็4อย่างที่เราบด ผง เม็ดอัลมอนด์เรา โยเกิร์ตรสธรรมชาติใส่ลงไปเลย เดี๋ยวส่วนผสมใจใส่ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนะเพื่อนสามารถเข้าไปดูได้ แล้วก็มะเขือเทศ เราจะเคี่ยวส่วนผสมนี้ให้เข้ากันแล้วก็จะเติมน้ำ เปล่าลงไปเล็กน้อยนะ แล้วก็เคี่ยวส่วน ผสมให้เข้ากันประมาณสัก15 นาทีเนาะเพื่อมะเขือเทศให้เรามะเขือเทศเราเปื่อยนะกับหัวหอม หลังจากเราผัดพริกแกง เราเนื้อมะเขือเทศเราละเอียดแล้วเนาะใจก็จะปั่นให้เนื้อมันละเอียดมากกว่าเดิมนะ ใจก็จะปั่นกับเครื่องมือบดมือนะแต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบละเอียดก็สามารถใส่เนื้อไก่ลงไปได้เลยนะ หลังจากใจปั่นละเอียดแล้วนะใจก็จะ เตรียมไปใส่เนื้อไก่เราก็กลับไปตั้ง เตาที่เดิม เมื่อพริกแกงเราเดือดใจก็จะใส่ เนื้อไก่เราลงไปนะ แล้วเราค่อยมาปรุงรส จะปรุงรสใส่เกลือลงไปอีก1ช้อนชานะ ก็ปล่อยให้เนื้อไก่เราสุกนะเพราะว่าทีแรกเรายังเนื้อไก่เรายังไม่สุกเนาะ ก็ 70-80% เราก็เคี่ยวสักหน่อยหนึ่ง ถ้ามันแห้งเกินไปเราก็เติมน้ำได้นะ หลังจากเนื้อไก่เราสุกเนาะใจก็พอแล้วเราก็ตักเสิร์ฟได้เลย เมนูอาหารอินเดียใจก็เสร็จแล้วใจก็จะทานคู่กับ โรตีใจก็ทำเองเนาะแต่เพื่อนๆสามารถซื้อโรตีจากสำเร็จตามห้างสรรพสินค้าได้นะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบโรตีก็สามารถทานกับข้าวสวยเราหรือว่าข้าวบลัดมาตินนะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ